กินสลัดคาแปลง จุ่มเลย <laughs> จุ่มน้ำสลัดแบบนี้เลยทุกคนนี่ปลอดสารอะ อืม อืม อืมใครอะ <laughs> ทุกคนหนูหรี่กำลังจะมีแปลงผักสลัดเป็นของตัวเองแล้วค่ะ นี่ ปลูกเองทั้งหมดเลย เชื่อไหม
วันนี้หนูหรี่พาทุกคนมาปลูกผักแล้วก็เก็บผักสลัดปลอดสารพิษกันค่ะ ดูสิทุกคนมันสวยละลานตาน่ากินมาก ที่นี่เป็นแปลงผักอินทรีย์ที่อยู่บนภูเขาสูงค่ะ ที่แม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่ และนอกจากนั้นค่ะคลิปนี้หนูหรี่ยังพาทุกคนไปเที่ยวแล้วก็ชิมกาแฟถึงสวนกาแฟค่ะ ที่มีความสูงเหนือระดับน้ำทะเลถึง หนึ่งพัน กว่าเมตร กดไลค์กดแชร์แล้วไปดูกันค่ะ
สวัสดีค่ะพี่พี่สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะทำอะไรกันอยู่เอ่ย
กำลังจะปลูกผักครับ
กำลังปลูกผัก
อาจจะยิ่งครับผม
พี่ยิ่งนะคะ
ครับ
พี่ยิ่ง
ครับผมเป็นเจ้าหน้าที่ส่งเสริมครับมาแนะนำให้เกษตรกรในการปลูกผัก
อ่ามีโครงการชื่อว่าโครงการอะไรครับพี่
โครงการพัฒนาพื้นที่สูงแบบโครงการหลวงแม่มะลอการส่งเสริมของเราก็จะมีทั้งหลากหลายชนิดพืชเนาะไม้ผลหรือว่าไม่เรื่องของกาแฟด้วยอย่างพื้นที่ตรงนี้ที่เราอยู่ตรงนี้ก็คือระดับน้ำทะเลมันอยู่ประมาณห้าร้อยถึงหกร้อยมันเหมาะในเรื่องของการทำพืชผักล้มลุกแล้วก็ทำเรื่องของผักอินทรีย์บ้างเรื่องของไม้ผลไปแต่บางหมู่บ้านมีสภาพพื้นที่ที่มันอยู่สูงขึ้นอย่างเช่นแปดร้อยถึง หนึ่งพัน แล้วก็มีเรื่องของการส่งเสริมกาแฟเข้าไปอยู่ที่ว่าเกษตรกรมีความพร้อมเรื่องของสภาพพื้นที่หรือว่าตัวเกษตรกรเองจะเลือกพืชตัวไหนที่มาตอบโจทย์ในพื้นที่ของตัวเองบ้านแม่วากหมู่ที่หกจะเป็นแปลงผักอินทรีย์ครับซึ่งจะเป็นแปลงรวมที่เราปลูกผักอินทรีย์ในในพื้นที่บ้านแม่วากครับผมซึ่งก็จะเป็นแปลงแปลงรวมที่เกษตรกรอ่า สี่ถึงห้า ครอบครัวที่มาทำร่วมกันเนี่ยโดยที่เราได้งบประมาณจากสบกและก็สถาบันวิจัยและพัฒนาพื้นที่สูงครับโดยที่มาปรับเปลี่ยนอาชีพให้กับเกษตรกรในในพื้นที่ตรงนี้ครับส่วนใหญ่เราจะปลูกพืชตระกูลสลัด cos green oak red oak ฟิเล่ครับมีการปลูกหมุนเวียนให้เกษตรกรมีมีการหมุนเวียนพืชเดิมทีพื้นที่ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ที่เคยปลูกข้าวโพดมาก่อนก็นำเรื่องขององค์ความรู้งานวิจัยสนับสนุนส่งเสริมให้เกษตรกรมีการปรับเปลี่ยนจากการใช้พื้นที่เยอะๆมาใช้พื้นที่น้อยๆได้ผลผลิตหรือว่าได้มูลค่าที่มันมันสูงหรือว่าเทียบเท่ากับที่เคยทำพื้นที่เยอะๆมาก่อนเอาเรื่องของตลาดนำการผลิตเนาะซึ่งเราก็จะมีการทำแผนร่วมกับคู่ค้าของเราในทุกสัปดาห์เราก็จะมีตัดผักเพื่อส่งไปยังลูกค้า
ปลูกผักสลัดเนี่ยค่ะเอ่อเป็นผักอินทรีย์ใช่ไหมคะ
ครับผมเป็นผักอินทรีย์
ผักอินทรีย์คืออะไรให้ความรู้คุณผู้ชมก่อนคร่าวสั้นๆคร่าวๆ
ผักอินทรีย์ก็คือผักที่เราไม่ใช้สารเคมีก็คือตั้งแต่เรื่องของน้ำก็เป็นพื้นที่ที่มันปลอดสารเคมี
ค่ะ
ครับเรื่องของการปลูกของการดูแลเรื่องของสารที่เราจะเติมไปต่างๆคือเราตัดเรื่องของเคมีออกไปเลยหลังจากที่เกษตรกรจะมีการปลูกผักเนี่ยก็ต้องมีการไถดินใช้รถไถไถดินก่อนตากแดดไว้ประมาณสัก
อ่า
เจ็ดถึงสิบ วันเกษตรกรจะเริ่มมาขึ้นแปลงอย่างที่เราเห็นนี้
อื
ใช่
ม
ขึ้นแปลงเสร็จปุ๊บเกษตรกรก็จะเริ่มรดน้ำพรมน้ำก่อนระหว่างที่เขาเตรียมแปลงก็จะมีในเรื่องของการเติมปุ๋ยหมักเข้าไปเศษวัสดุทางการเกษตรที่ที่มีก็คือเรื่องของซางข้าวโพด
สั่งข้าวโพดก็คือเป็นสิ่งที่ไม่ต้องเผาแล้วหลังจากนี้เนาะ
ใช่ ใช่เมื่อเผาใช่ก็คือเราไปหมักไว้เรียบร้อยก็คือเพิ่มความอุดมสมบูรณ์ในดินครับก็จะมากระทุ้งกระทุ้งหลุมเพื่อให้เวลาเราปลูกมันจะได้ง่ายขึ้น
ค่ะ อืม
red oak ครับผม
เลดโอ๊กนะคะ
ใช่ทำได้สองแบบเนาะ
ค่ะ
คือบีบก้นก้นถาดนี่ก็ได้หรือเอาช้อนควักเอา
อ่า อ๋อออกมาแบบนี้กับหางช้อนนะคะ
ใช่
แล้วก็
ใช่ เอา
จุ่มเลย
ใช่เอาวางในหลุม
นี่
ใช่
ปึ๊บ
แบบนี้ปุ๊บใช่แล้วก็ ใช่บีบนิดหน่อยใช่ใช่
อ๋อบีบให้มันเข้าให้มันอยู่ตัวนะคะ อีกที่ โอเคหนึ่งสองสามปึ๊บ แล้วก็บีบใช่ไหมคะปึ๊บ
ใช่ ครับ คือเราก็รดน้ำเช้าเย็น
วันกี่เดือนถึงจะเก็บกินได้พี่
ก็คืออย่างที่ในถาดเนี้ย
ค่ะ
เราเพาะมาแล้วประมาณสิบแปดวันก็ลงหลุมอีกอ่ายี่สิบห้าวัน
ยี่สิบห้าวัน
ใช่
ก็ได้เก็บได้เลย
ใช่ยี่สิบห้าวันก็จะกอใหญ่เลย
เอาไปกินกับส้มตำได้เลย
ใช่เลยครับ
น้ำลายแตกเธอ เป็นผักอีกชนิดหนึ่งที่หรีชอบกินกับส้มตำมากกินโอ๊กเหนื่อยไหมคะ
ค่ะ
เหนื่อย
<laughs>
<laughs> เหนื่อยแต่สนุกไหม ไม่สนุกสนุก
สนุก
ง่ายไหมคะการปลูกแบบนี้
ว่าง่ายก็ง่าย
จะคิดจะคิดว่ายากก็ยาก
อ่า
แล้วความรู้พวกนี้เราได้มาจากไหนอ่ะ
อาจารย์ค่ะ
อ๋อ พี่พี่ยิ่งมาสอนเลยนะคะ อันนี้อันนี้ต้นอะไรคะ
อันนี้จะเป็นผักคอสครับผม
ผักโคตรอุ้ย
ใช่เรียกชื่อว่าผักกาดหวาน
เอาไปกินกับสลัด
ใช่
เอาไปกินจริงๆอ่ะ เอาไปห่อหมูกระทะก็อร่อย
ครับใช่ครับ
คือมันละลานตามน่ากินมากโดยความที่เป็นคนชอบกินผักอยู่แล้ว อันนี้เราสามารถถอนกินสดๆได้เลยไหม
ครับได้เลยครับอาจจะต้องล้างนิดหน่อย
อย่างนี้เลยเนาะ
ครับถอนเลยครับผม
หนึ่งสอง ว้าย และสิ่งที่เราจะกินคือตรงนี้ <laughs> น่ากินจริงๆ เอาไปห่อปลา เป็นเมี่ยง เป็นอะไรได้หมดเลยเนาะกินกับน้ำสลัด
เป็นเมี่ยงปลาทูได้
นี่ พี่ยิ่ง
ครับผม
กินด้วยกันไหมคะ เบื่อแล้วเหรอ
<laughs>
ถ้าแน่จริงต้องกินด้วยกันนะคะพี่ยิ่ง
โอเคนี่อาจจะได้จะได้มั่นใจว่าปลอดภัย
สดสดจากแปลง
อืมหวานนะครับเนี่ย
อืมหวานจริง จิ้มน้ำสลัดนะ อืม เอาแซลมอนวางนะ เราจะจิ้มซีฟู้ดนะ แล้วห่อนะ อืม
รับรองหมดเป็นกิโลแน่นอนครับ
อืม ล่าสุดหมด หมดกอ
หมดกอแล้วเย้
โอ้ย นี่คือที่หรีปลูกเมื่อกี้ค่ะ ออกดอกออกผลออกใบไวมาก กินสลัดคาแปลง นี่ สดสด จุ่มเลย จุ่มน้ำสลัดแบบนี้เลยทุกคนนี่ปลอดสารน่ะ อืม กินผักสลัดยังไงให้เหมือนกิน ผักจิ้มน้ำพริก กรอบหอมอร่อยสดชื่น
ถือว่าเราโชคดีที่ได้ทางสวกมาสนับสนุนเรื่องของทุนมาช่วยกันขับเคลื่อนงานวิจัยในพื้นที่ถือว่าเป็นแหล่งทุนสำคัญที่ที่มาช่วยในการปรับเปลี่ยนอาชีพให้กับเกษตรกรในพื้นที่อำเภอแม่แจ่มต้องขอขอบคุณแทนเกษตรกรในพื้นที่ด้วยที่ได้รับโอกาสจากทางสวกมาช่วยสนับสนุนแล้วก็ขับเคลื่อนการพัฒนาอาชีพในในพื้นที่แม่แจ่ม
เช้าวันต่อมาค่ะหนูหรี่เดินทางมาที่นี่ค่ะปางหินฝนค่ะซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีความสูงเหนือระดับน้ำทะเลถึง หนึ่งพัน กว่าเมตรเลยค่ะพาทุกคนมาดูสวนกาแฟต้นแบบกันค่ะ
ในส่วนของโครงการปางหินฝนเรานี่ก็จะเป็นบริบทของที่ตั้งของโครงการที่เป็นอยู่ในพื้นที่ที่มีความสูง หนึ่งพัน เมตรขึ้นครับก็ที่นี่ก็หลักๆเราก็ส่งเสริมพืชผักไม้ผลเมืองหนาวเรามีพื้นที่ความสูงที่มากกว่า หนึ่งพัน เมตรเนี่ยมากถึง สองแสน กว่าไร่พืชหลากหลายชนิดทั้งเป็นพืชไม้ผักกลุ่มไม้ผักเมืองหนาวไม้ผลเมืองหนาวรวมถึงกาแฟด้วยที่ที่เหมาะสมต่อบริบทในพื้นที่ตรงนี้ครับเป็นเราเป็นจุดที่ ประสานงานส่งเสริมเรื่องอาชีพให้กับเกษตรกรในพื้นที่ตำบลนี่ครับมีกาแฟ ปลูกมามัน ยี่สิบถึงสามสิบ ปีมีแต่ว่าด้วยบริบทความเข้าใจของตัวชาวบ้านคือเข้าใจว่ากาแฟต้องไปปลูกในป่าซึ่งเรามาดูความเหมาะสมของพื้นที่แล้วที่ที่นี่ก็คือมีความสูง หนึ่งพัน เมตรแม้แต่จุดที่เรายืนเนี่ยคือความสูงอยู่ที่ระดับ หนึ่งพันสามร้อย เมตร แล้วก็มันเป็นพื้นที่ที่เหมาะสมต่อการปลูกกาแฟอยู่แล้วเราก็เลยสร้างแปลงสาธิตแปลงแปลงตัวอย่างที่ให้เกษตรกรเห็นว่ากาแฟไม่จำเป็นต้องไปปลูกในป่านะแต่ว่าเราก็ต้องปลูกกาแฟแล้วก็ร่วมกับการสร้างไม้ร่มเงาหรือว่าสร้างป่าไปในตัวนะครับก็ก็ถือว่าเป็นแปลงตัวอย่างให้เกษตรกรได้เข้ามาเรียนรู้นำเอาวิธีการที่เรา ทำแบบถูกตามหลักวิชาการเนี่ยไปขยายต่อในแปลงของพื้นที่แปลงของตัวเองครับแต่จะไปตอบโจทย์เรื่องของรายได้เกษตรกรในอนาคตรวมถึงเรื่องของการสร้างพื้นที่สีเขียวในในในพื้นที่บนดอยด้วยครับโดยปกติแล้วกาแฟเนี่ยคือถ้ามันอยู่ในพื้นที่ที่มันเหมาะสมก็คือ หนึ่งพัน เมตรขึ้นไปเนี่ยคุณภาพกาแฟส่วนใหญ่มันจะดีกว่าในกาแฟที่มันปลูกในพื้นที่ที่มันมันต่ำกว่าแล้วตั้งแต่ดอกจนถึงเก็บเกี่ยวเนี่ยเราใช้เวลามากถึงสิบ สิบถึงสิบเอ็ด เดือนเกือบปีหนึ่งก็แสดงว่าผลมันอยู่บนต้นได้นานกว่ามันก็สะสมอาหารได้มากกว่าความหอมหรือว่าความละมุนของตัวเม็ดกาแฟมันจะดีกว่า
คือหนูเลี่ยเคยไปเชียงรายค่ะพี่ยุทธที่เชียงรายจะเป็นแบบสวนกาแฟที่อยู่ในป่าจริงๆ
ใช่ที่ดอยช้าง
ดอยช้างที่เนี่ยด้วยความที่เป็นสวนตัวอย่างนะเราพามาดูกันก่อนได้ข่าวว่าตัวเมล็ดมันอ่ะเพิ่งออกเพิ่งเก็บไปเลยใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับที่เราเห็นเป็นตุ่มๆตรงนี้คือดอกมันบานหมดละมันกลายเป็นเม็ดไปละ
อืม
แต่มันก็มีบางบางบางข้อที่ดอกมันกำลังจะบานอย่างตัวนี้ฮะที่ตุ่มๆขาวๆเนี่ยเดี๋ยวมันกำลังจะบานประมาณอาทิตย์หนึ่งเนี่ยมันก็จะบานขาวไปหมดนะก็มันจะใช้เวลาเลี้ยงแบบนี้ไปอีกประมาณสิบเดือน
อื ม สิบเดือนก็จะเป็น
ก็จะกลายเป็นเม็ดกาแฟแดงเชอรี่ที่ให้เราเก็บ
เม็ดสีแดงๆอ่ะเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูนะคะเป็นเม็ดแดงๆนะคะใช่ไหม
กาแฟที่ดีก็คือต้องต้นเตี้ย
อ่า
ข้อถี่ครับ
อืม
ทำให้ผลผลิตต่อต้นได้เยอะขึ้น
ได้เยอะขึ้น
เป็นก่อนที่จะไปคั่วที่เป็นกะลาเนี่ยก็ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบคั่วเสร็จ
อืม ก็อยากชิม
คั่วเสร็จแล้วก็อยู่ที่มันโลประมาณ สี่ร้อยถึงห้าร้อย บาทระยะที่เหมาะสมต่อการปลูกเนี่ยก็คือประมาณสองเมตร
สองเมตร
ต่อต้นนะครับอย่างเนี้ยสองเมตรสองคูณสองไร่หนึ่งจะปลูกได้มันสี่ร้อยต้น
ต่อต้นห่างกันอืม อ๋อสร้างป่าขึ้นมาเองเลย
ใช่แล้วก็ปลูกไม้ไม้พวกนี้เป็นไม้ตัวเร็ว
ให้ดูว่าเหมือนเป็นป่า
คือให้มันมีร่มเงาลำไรเพราะมันไม่ชอบแดด
ให้มีร่มเงา อ่าอ่า
ถ้าแดดจัดๆมากๆมันก็จะทำให้ต้นโทรมแต่มันก็ไม่ชอบแดดร่มจนจนทึบแค่ประมาณนี้ครับเราก็สร้างต้นไม้พวกนี้ขึ้นมาการปลูกกาแฟเราไม่ใช่มีรายได้จากกาแฟอย่างเดียว
อืม เลี้ยงผึ้งด้วย
ผึ้งก็จะไปทำหน้าที่เป็นแรงงานฟรีในการผสมเกสรให้เราและเราก็ได้น้ำผึ้งฟรีๆจากนี่เลย
อืม เดี๋ยวมาลองชิมของปางหินช้างบ้างว่ามันจะหวานเออปางหินฝน
ปางหินฝน
<laughs> ผสมกันแล้ว ดอยช้างปางหินฝนผสมมาแล้วแต่ที่นี่คือปางหินฝนนะคะ
ดอยช้าง
อืมหวานจริงแสดงว่าผึ้งอ่ะมาช่วยผสมน้ำมงน้ำหวานได้ดีมาก
หวานมัน
อร่อยอ่ะ ทุกคนตอนนี้เป็นที่ตากกาแฟใช่ไหมคะ
ใช่ครับอันนี้คือเป็นกระบวนการต่างๆในการ process คือว่าหลังการเก็บเกี่ยวมาแล้วเนี่ยเรามีกระบวนการแปรรูปหลากหลายวิธีการ
อืม ค่ะ
อันนี้ที่เราเห็นเหลืองๆนี่คือเขาเรียกว่า honey honey process
Honey process คืออะไรคะ
ก็คือคล้ายๆกับลูกที่ ชิมเมื่อกี้พอเราเราแกะเม็ดสีแดงเสร็จมันจะมีเมือกอยู่ใช่ไหมเราจะไม่ขัดออก
อืม
แล้วก็จะเอามาตากทั้งเมือกแบบนี้เขาเรียกว่าแบบฮันนี่มันจะมีเมือกมันติดตรงนี้ครับ
อืม อืมเมื่อกี้ที่หรีชิมอ่าอ่าอ่า
ที่คราบหวานๆที่เราชิมอ่ะมันจะติดอยู่ตรงนี้ตัวนี้ก็จะเป็น natural เก็บมาเป็นลูกแดงๆเนี่ยเราเรามาตากเรามาตากทั้งแบบนี้เลยโดยที่ไม่ต้องสีไม่ต้องอะไร
อืมเมื่อกี้ ไม่ต้องสีไม่ต้องอะไรเลยเกษตรกรก็จะได้เรียนรู้วิธีการอย่างนี้ด้วย
นะครับ ใช่ใช่เรียนรู้วิธีการด้วยส่วนใหญ่ตลาดตลาดต้องการตัวนี้ก็คือตัวตัว wash process ตัวนี้ก็คือสีจากจากเม็ดแดงๆเมื่อกี้ใช่ไหมแล้วก็แช่เมือกไว้แล้วก็ขัดเมือกออก
อืม อื
แล้วค่อยมาตาก ตัวนี้ส่วนใหญ่
มอย่างนี้คือตลาดต้องการเยอะ
ใช่ใช่ตัวนี้
เพราะมันดูสะอาด
ต้อง ใช่ครับใช่ครับเก็บไว้ได้นานมันเป็นมาตรเป็นมาตรเป็นเป็นมาตรฐานเวลาเขาจะไปทำอะไรต่อกระบวนการนี้ก็จะมีปัญหาหน่อยหนึ่งก็คือใช้น้ำในการจัดการค่อนข้างจะเยอะ
เก็บไว้ได้นานแห้ง อืม ตอนนี้เราอยู่กับพี่ตะวันนะคะเดี๋ยวพี่ตะวันจะมาดริปกาแฟให้ดื่มกันทุกคนหอมมากตอนนี้ไม่ไหวแล้วเริ่มเลยค่ะพี่ปึ๊บใส่น้ำร้อน
อันนี้ล้างก่อน
ปึ๊บ อันนี้บดเรียบร้อยแล้ว แล้วยิ่งบดยิ่งหอมมีขายด้วย
ครับของกลุ่มที่ทำ
กลุ่มที่ทำอ๋ออย่างนี้เลย
ครับก็คือสองร้อยห้าสิบครับผมถ้าสองร้อยห้าสิบกรัม
สองร้อยห้าสิบกรัมเท่าไหร่คะ
ครับ ก็ประมาณสองร้อยบาท
สองร้อยบาท
ครับผม
อ่าถ้าจะสั่งซื้อของกลุ่มเขาติดต่อไงได้บ้างคะ
ก็มีทั้งเพจทั้ง Facebook นะครับ
อ่าเพจชื่อว่า
แล้วก็คือลอเต
คือลอเต
ครับของน้องบุญชัย
อ๋อคือลอเตชื่อเพจนะคะคือลอเตเข้าไปสั่งได้
ที่เปิ้ลทำครับ ครับ
อืมหอมเปรี้ยวๆนิดๆดี
อันนี้คิดว่าควรระดับไหนครับ
กลางไหมคะ
ถูกต้องครับผม <laughs>
อ่า มีเกมโชว์ด้วยอ่ะอยู่ดีก็แบบฮะกลางก็กำลังแบบเพลินๆเนาะคุณพี่เนาะ
ครับ
อืมขอบคุณพี่ตะวันมากๆเลยค่ะอร่อยมากหอมมาก
ครับผมขอบคุณครับ
เรามีโอกาสได้รับงบอุดหนุนจากสกกเนี่ยที่มาช่วยในเรื่องของงานส่งเสริมเราเนี่ยเรื่องสนับสนุนเรื่องต้นกล้าให้เกษตรกรเนี่ยทำให้งานในห่วงสองปีที่ผ่านมาเนี่ยเราค่อนข้างจะส่งเสริมไปได้หลายหลายร้อยไร่ค่อนข้างจะได้เยอะนะครับแล้วก็ประกอบกับ มีหน่วยงานภาคีต่างๆที่ที่เข้ามาทั้งภาคเอกชนด้วยที่เห็นว่าพื้นที่ตรงนี้มันมีศักยภาพเรื่องการปลูกกาแฟก็มาช่วยกันในเรื่องของการส่งเสริมให้เราตั้งเป้าในพื้นที่ตำบลปางหินฝนเนี่ยว่าสัก สองพัน ไร่ ในอีก สองถึงสาม ปีข้างหน้าที่เราจะส่งเสริมให้เต็มพื้นที่เนี่ยใกล้ตามแผนครับที่เราวางไว้ครับ
อืม ร่อยร่อยเวอร์